ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาการปั่นจักรยานถูกให้ความสำคัญและเป็นที่น่าสนใจในหลาย ๆ ประเทศ รวมถึงประเทศไทยเอง เพราะการปั่นจักรยานสามารถที่จะ save ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สามารถที่จะช่วยลดมลพิษที่เกิดจากท่อไอเสียได้ ต่อมาจึงมีการจัดสร้างเลนจักรยานขึ้นถึง สามสิบ แห่ง
แต่ทางจักรยานทั้ง สามสิบ แห่งที่มีในกรุงเทพมหานคร มีเพียง สอง เส้นทางเท่านั้นที่ถูกรับรองโดยกฎหมาย เส้นทางที่ หนึ่ง คือเส้นทางรอบเกาะรัตนโกสินทร์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในปัจจุบันถูกรื้อออกไปหมดแล้ว เส้นทางที่ สอง คือเส้นทางจักรยานสามสวน สวนรถไฟ สวนจตุจักร สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในปัจจุบันผู้ปั่นจักรยานในกรุงเทพมีจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่น คนต่อวัน และกำลังมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในทุกวัน
แต่เลนจักรยานมีการใช้เส้นทางร่วมกับรถจักรยานยนต์และรถยนต์ทำให้บางเส้นทางใช้ได้จริงบ้างไม่จริงบ้าง เพราะว่าไม่ได้มีการกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าเลนนี้ต้องเป็นของจักรยานเพียงเท่านั้น จึงทำให้เกิดความไม่สะดวกสบาย และทำให้ผู้ใช้งานมีเลนไม่เพียงพอต่อความต้องการครับ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับเลนจักรยานในกรุงเทพมหานครนะครับเชิญรับชมได้เลยครับครับและในพื้นที่แรกที่เราพาทุกคนมาลงพื้นที่สำรวจกันนะครับ ก็คือพื้นที่ในเขตสาทรนะครับ
เลนจักรยานถนนสาทรตลอดเส้นทางถนนสาทรตั้งแต่สี่แยกวิทยุจนถึงแยกสาทรสุรศักดิ์เป็นเลนจักรยานในรูปแบบ Conventional Bike Lane ซึ่งเลนจักรยานนั้นแบ่งออกได้สามประเภท หนึ่ง เลนจักรยานในลักษณะ Conventional Bike Lane เป็นเลนจักรยานที่ถูกตีเส้นแบ่ง มีสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการเป็นเลนจักรยาน ซึ่งใช้ร่วมกับถนนที่มีรถสัญจรทั่วไป นิยมใช้มากในหลายประเทศ สอง Protected Bike Lane มีการกั้นกันชนขอบทางขึ้นมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้จักรยาน แยกระหว่างรถยนต์กับจักรยานออกจากกัน สาม ทางจักรยานบนทางเท้า ซึ่งทางเท้าที่สามารถทำเลนจักรยานในลักษณะนี้ได้ ต้องมีขนาดทางเท้าที่กว้างมากพอ เพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวผู้ปั่นและคนที่เดินเท้า แต่ก็น่าเสียดายที่เส้นทางจักรยานของถนนสาทรเส้นนี้ไม่ได้ถูกรองรับด้วยกฎหมาย โดยตลอดทั้งถนนสองฝั่งจะมีสถานีปันปั่น ซึ่งเป็นบริการให้เช่ายืมจักรยานตั้งกระจายตัวอยู่ด้วย โครงการปันปั่น อย่างโครงการปันปั่นที่เหมือนจะเป็นผลประโยชน์ทางสาธารณะ เพื่อสนับสนุนให้คนเมืองหันมาปั่นจักรยานกัน แต่ในตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยเกิดประโยชน์มากนัก เพราะเส้นทางจักรยานเป็นปัจจัยแรกที่เป็นแรงจูงใจทำให้คนอยากปั่นจักรยาน แต่เส้นทางยังไม่เอื้ออำนวยต่อการปั่นจักรยาน ไม่ครอบคลุม ไม่ต่อเนื่อง ไม่ปลอดภัย แล้วจะมีประชาชนที่ไหน อยากจะมาใช้บริการจักรยานในโครงการปันปั่น ซึ่งในกรุงเทพมีจำนวน ห้าสิบ สถานีที่เปิดบริการ สถานีละ แปด คัน ในปี พศ สองพ พันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มมีการใช้ หนึ่งแสนสองหมื่น ครั้งต่อปี แต่ในปัจจุบันจำนวนการใช้บริการลดน้อยลงอย่างมาก
มันก็จะมีบ้างช่วงแบบการจราจรติดขัดเขาก็มาใช้ร่วมกับผม มันก็ลำบากพวกผม เพราะว่าพวกผมไม่มีไฟเลี้ยวเหมือนมอไซค์เขาก็จะไม่รู้ว่าเขาจะเบรกหรือว่าหรือยังไง เพราะว่าเขาอาจจะชนผมได้ ผมว่ามันต้องดูดูว่าอ่าคนปั่นจักรยานมันใช้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันเพิ่มเลนมาเพื่อที่จะทำให้การจราจรติดกว่าเดิมครับ เพราะว่าทุกวันนี้การจราจรมันก็ติดอยู่แล้ว ควรดูอัตราเฉลี่ยว่าคนปั่นจักรยานมากน้อยแค่ไหน ถ้าเลี่ยงได้ก็อาจจะแบบปั่นบนฟุตบาทอย่างเงี้ยครับ
และในพื้นที่จุดที่สองนะครับที่เราจะพาทุกคนลงมาสำรวจเลนจักรยานและความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ย่านวงเวียนใหญ่แห่งนี้นะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับเลนจักรยานกันบ้างสำหรับย่านวงเวียนใหญ่แห่งนี้นะครับเป็นย่านที่เคยมีเลนจักรยานที่มีการทาสีและตีเส้นทำสัญลักษณ์ไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นเลนสำหรับจักรยานเมื่อไม่นานมานี้มีการทำถนนใหม่นะครับทำให้มีการตีเส้นพื้นถนนใหม่แต่ว่าในตอนนี้ครับสัญลักษณ์ที่มีบ่งบอกว่าเป็นเลนสำหรับจักรยานเนี่ยได้หายไปแล้วทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยเกิดความกำกวมนะครับระหว่างเลนจักรยานแล้วก็เลนปกตินะครับที่แบ่งกันไม่ชัดเจนจึงทำให้มีรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์เนี่ยเข้ามาใช้เส้นทางร่วมกับเลนจักรยานเนี่ยค่อนข้างจะมากทีนี้เราลองไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่วงเวียนใหญ่กันครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับเลนจักรยานในครั้งนี้บ้าง
ทีมงานได้ลงพื้นที่บริเวณย่านวงเวียนใหญ่ พบว่าเส้นทางจักรยานมีเพียงการตีเส้นสีขาวแบ่งไว้เท่านั้น โดยไม่พบสัญลักษณ์ใดๆ บ่งบอกถึงการเป็นเลนจักรยาน ทำให้เราได้พบการเข้ามาวิ่งของรถจักรยานยนต์จำนวนมาก รวมถึงมีรถยนต์บางส่วนเข้ามาจอดทับเพื่อลงไปทำธุระต่างๆแต่เรายังได้พบกับถนนลาดหญ้า ถนนเพียงแห่งเดียวในย่านวงเวียนใหญ่ ที่ยังมีเส้นทางจักรยานที่ยังคงตีเส้นสีแดง มีสัญลักษณ์บอกชัดเจน แต่ก็น่าเสียดายที่ทางจักรยานกลับกลายมาเป็นที่จอดรถจำนวนมาก ทั้งกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์และร้านอาหารริมทาง
ทั้งวัน
คือเวลาเข้ามานี้ก็คือทั้งรถยนต์ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ประจำ
ประจำเลยใช่ไหมครับ
ประจำมีประจำทั้งรถรถใช้เส้นทางแล้วก็รถจอดดูได้เลยลูกทุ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 กถนนเป็นเป็นอย่างนี้ที่มีเลนจักรยาน
ไม่สมควรมี
ไม่สมควรมีนะครับ
ใช่ ถ้ามีมันจะต้องมีอะไรแบบกั้นให้เป็นเฉพาะจักรยานโดยเฉพาะ
อ๋อ แบบให้เป็นกิจจลักษณะนะครับ
ใช่ อย่างงั้นคือรถจักรยานบางทีมอเตอร์ไซค์มันเบียดเข้ามา
อ๋อครับผมมันก็จะอันตรายนะครับ
อืม ใช่ อันตราย
ไม่ควรมีก็ได้ใช้จักรยานใช้บนฟุตบาทก็ได้เพราะจักรยานไม่ไม่ผิดกฎหมายใช้บนฟุตบาทใช่ไหมถ้าไปใช้ข้างล่างก็มีอัตราเสี่ยงและอย่างรถบางคันเขาก็ไม่พอใจเราเวลาเราใช้ เส้นทางอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยใช่รถมอเตอร์ไซค์เขาใช้เส้นทางเราเขาก็ไม่พอใจเราแล้ว รถเก๋งใหญ่บางทีก็ไล่ขับไล่ตูดบีบแกไล่ตูดแล้วถ้าเขาใช้เส้นทางเราได้หนูเห็นไหม ข้างข้างสวนหย่อมอ่ะ สามร้อยยังไปใช้เลยค่ะ สามร้อยยังไปใช้และเลนที่แบบว่าเป็นเสากั้น
ครับ
เลนยังหักเลย นั่นแหละหนูก็สังเกตตรงนั้นเพราะป้าปั่นไปถึงตรงนั้น
พื้นที่ต่อมาเราได้สำรวจทางจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์ที่แต่ก่อนเคยมีอยู่โดยรอบซึ่งมีการตีเส้นทางพื้นสีเขียวมีสัญลักษณ์จักรยานและมีกรวยกั้นแบ่งอย่างชัดเจนเราได้สังเกตเห็นร่องรอยบางส่วนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ของโครงการนี้บริเวณวงเวียนรอดอถนนท้ายวังสาเหตุที่ทางจักรยานถูกรื้อถอนออกไปเพราะเนื่องจากมีผู้ใช้น้อยรวมถึงมีรถยนต์รถสามล้อบางส่วนเข้าไปจอดทับทางหรือเกี่ยวกรวยกันทางจนได้รับความเสียหายจนไม่ได้มีการซ่อมแซมสุดท้ายก็ถูกยกเลิกแล้วรื้อถอนออกไปจนหมด มาถึงที่สุดท้ายกันครับพื้นที่บริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์ย่านบางลำพูป้อมพระสุเมรุทีมงานลงพื้นที่สำรวจเส้นทางจักรยานพบว่ามีการรื้อถอนออกไปเช่นเดียวกันเหลือเพียงร่องรอยการทาสีเลนจักรยานบนพื้นถนนเท่านั้นระหว่างนั้น
ไปที่ถนนใหญ่
เราได้พบกับชาวออสเตรเลียวัย หกสิบสามปี
ที่ซอยเล็กทรอกทรอกทรอกที
ที่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยได้เกือบสิบปี
่ แบบนี้โอเคสนุกกว่า
เล่าว่าเขาใช้จักรยานปั่นไปทำงานไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆทุกวัน
เออเห็นไหม ไม่เห็นมี มีอะไรบางแบบคนไทยเคยปั่นจักรยานอยู่
ปกติเขาไม่ชอบการปั่นบนถนนใหญ่เขาชอบปั่นไปตามตรอกซอกซอยแบบนี้สนุกกว่า
ใช้จักรยานเนี่ยปกติใช้บ่อยขนาดไหนอะครับ
ใช้บ่อยๆทุกวันเลย
ทุกวันเลยนะครับ
ใช่
แล้วเวลาขับขี่ไปไหนอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็ บนถนนเป็นถนนที่มีเลนจักรยานไหมอะครับ
ปกติผมไม่ชอบไปที่ถนนใหญ่
อ๋อ
ที่ซอยเล็กทรอกทรอกทรอกที่
ครับ
แบบนี้โอเคสนุกกว่า
ชาวออสเตรเลียคนนี้
มี bike lane ไม่ต้องไป
มีความคิดที่อยากจะให้เพิ่มทางจักรยาน
ไกลมากบางครั้ง
ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ
ไปเยาวราช
เช่น เยาวราชวัดพระแก้ว
ทำแม่
หรือริมแม่น้ำเจ้าพระยา
นา แม่น้ำ หรือ บางครั้งไปถึง วัดพระแก้วหรือวัดโพหรือ ไปท้องทามแม่น้ำ
เขาเล่าว่าถนนเส้นนี้รัฐบาลเคยทำเลนจักรยาน แต่อยู่ได้เพียงสองปีก็ออกไปเพราะมีคนใช้น้อยแต่พอรัฐบาลเริ่มมีการทำใหม่
แก้ว ธรรมชาติ แบบนี้ สุขภาพร่างกาย
ก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่อีกแล้ว
ใช่มีลูกน้อย
ตนอยากให้มีโครงการเช่าจักรยานมีสถานีให้ทั่วกรุงเทพ
ไปคน แต่ว่าไม่มีแค่นั้นอยากไทย
เพื่อให้ชาวต่างชาติ
มีคนแต่มี
ได้ไปปั่นเที่ยวชมเมืองสวยๆของกรุงเทพ
how you say
อยากให้มีบริการจากทางภาครัฐมากกว่านี้
bike lane have service มีบริการ ที่นี่เหมือนกัน รัฐบาลเคยทำ bike lane
อ่าครับผม
แต่อยู่ ประมาณสองปีแล้วก็
เอาออกนะครับ
ออกแล้วเพราะว่าไม่มีใครใช้
ครับ
ไม่คนน้อย
อ่าใช่ครับ
คนน้อยเออรัฐบาลอยากทำอะไรดีแต่ ไม่แน่ใจเป็น change เปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
จากที่ทีมงานได้สำรวจเลนจักรยานในจุดสำคัญของกรุงเทพมหานคร ถนนสาทร ย่านวงเวียนใหญ่ และพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ ความคิดเห็นส่วนใหญ่ทั้งคนปั่นจักรยาน และประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้ใช้เลนจักรยาน ต่างออกเสียงไปในทางเดียวกันว่า ยังไม่เหมาะสมที่จะมีเลนจักรยาน เพราะพื้นที่การใช้งานยังคงไม่สะดวกง่ายต่อการเกิดอุบัติเหตุ ทำให้พื้นที่เลนบนถนนคับแคบลง เพราะส่วนใหญ่รถบนถนนใช้งานก็เยอะอยู่แล้ว ในชั่วโมงเร่งด่วนรถก็ติดมากๆ ดูเบียดเสียดกันไปหมด ถ้าจะมีก็ควรทำให้ดีกว่านี้ หรือไม่ก็หลีกเลี่ยงการปั่นบนถนน ไปปั่นบนทางเท้าแทน นี่แหละครับ ความคิดเห็นของกลุ่มประชาชน ที่มีความคิดเห็นถึงเลนจักรยาน และในอนาคต ผมหวังว่าจะมีการปรับปรุง ปรับแก้บริเวณเลนจักรยานเหล่านี้ให้เหมาะสม และทำให้กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่เหมาะแก่การปั่นจักรยานมากยิ่งยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ